สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่วันที่หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับควันหลงเล็กๆ จากเกมที่เราพ่ายหงแดงมา สามหนึ่ง ในศึก Community Shield เป็น ห้า สิ่งที่พบเห็นได้นะครับก็นำเสนอมาจากทางเว็บไซต์ City Extra วันนี้เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่าทางสื่อเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอัปเดตข่าวของทางแบ็กซ้ายอย่างมาร์ค คูคูเรย่าล่าสุดจากเทียร์หนึ่งพอบูลัสรวมไปถึงนักข่าวอื่นๆนะเดี๋ยวเก็บตกมาฝากกันด้วยแล้วก็ปิดท้ายที่แสดงความยินดีกับแข้งสาวของเรือใบสีฟ้าที่อยู่ในชุดแชมป์ยูโรนะฮะที่เป็นฝั่งของผู้หญิงนะล่าสุดชนะเยอรมัน สองหนึ่ง แล้วก็คว้าแชมป์ยูโรมาครองได้สำเร็จนั่นเองนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆในช่องนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก YouTube Channel TCityzens นะครับแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากจะนำสินค้ามาลงโฆษณานะอยากสนับสนุนช่องก็ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยในคอนแทคที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วท่านหนึ่งนะสนับสนุนของรางวัลมาให้ได้เล่นเกมกันแล้วก็สนับสนุนช่องผ่านผมมาด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเรื่องเอ่ยเอ่ยถึงนะเดี๋ยวจะเอ่ยถึงช่วงที่แจกรางวัลก็แล้วกันนะจริงๆเขาไม่ได้อยากออกนามอะไรแต่ว่าผมต้องเอ่ยถึงในเมื่อสนับสนุนช่องมาขนาดนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก่อนจะไปเข้าข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องแจ้งให้ได้ทราบกันสำหรับแฟนๆช่องนี่เลยนะครับ Membership นะฮะหรือว่า Supporter ตอนนี้เปิดแล้วนะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกของ YouTube Channel TCityzens ก็มีแค่ระดับเดียวเท่านั้นชื่อว่า Basic Sky Blue นะครับก็จะมี ป้ายผู้สนับสนุนช่องนะขึ้นหลังชื่อนะครับรวมไปถึงมีอีโมจิพิเศษให้ได้กดกันด้วยนะในช่องแชทสดนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถกดได้นะและผมก็จะเพิ่มอีโมจิให้นะถ้าหากว่ามันถึงจำนวนสมาชิกที่ที่มันสามารถปลดล็อกเพิ่มได้ นะครับแล้วก็ยังมีการกล่าวถึงสมาชิกแล้วก็พูดถึงคอมเมนต์ของสมาชิกด้วยนะครับอืมก็ไปกดสมัครกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งสำหรับ Membership หรือว่า Supporter นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า นะครับก็เรียกว่าเป็นเก็บตกแล้วกันเพิ่มเติมนะฮะจริงๆพูดมาเยอะแล้วแต่ว่าก็เห็นจาก City Extra เขาเพิ่งลงโพสต์มาเนาะก็เลยโอเคงั้นก็เห็นว่าน่าสนใจดีนะวันนี้ข่าวเกี่ยวกับทีมก็ยังไม่ได้เยอะมากมายด้วยนะครับภาพฝึกซ้อมฝึกซ้อมเนี่ยก็น่าจะมาช่วงประมาณสัก บ่ายๆเย็นๆของวันนี้สำหรับ session session วันจันทร์นะครับเพราะเวลาของเขาช้ากว่าเรา นะครับก็ยังต้องรอภาพการฝึกซ้อมอีกสักหน่อยหนึ่งก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดก็แล้วกัน โดยทาง City Extra นะครับก็ได้ เขียนบทความนี้ขึ้นมาเป็น ห้า สิ่งที่ได้เห็นจากเกมที่เราพ่ายหงแดง สามหนึ่ง ข้อแรกเขาบอกว่า City นั้นเหมือนเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะกำลังเปลี่ยนรูปแบบการเล่นปรับเข้าหากันให้เหมาะสมกับเออร์ลิง haaland ทั้งฝ่ายนักเตะแล้วก็ฝ่ายของทีมนะครับเขาบอกแน่นอนว่าในเกมวันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่เกมที่น่าจดจำของทางเออร์ลิง haaland สักเท่าไหร่เนื่องจากเขามีจังหวะผิดพลาดให้ได้เห็นรวมไปถึงจังหวะที่ยังไม่เข้ากับทีมนะครับเราก็จะเห็นเรื่องลูกซ้ำจ่อๆชนคานหรือว่าโอกาสยิง นะครับที่โอเคมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นประตูนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่เจ้าตัวและทีมกำลังพยายามปรับเข้าหากันอยู่ นะครับซิตี้เคยชินกับการเล่นแบบ false nine มานานดังนั้นมันจึงอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวในการที่เมื่อมีกองหน้าตัวเป้าเข้ามาสู่ทีมเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการปรับจังหวะเข้าหากันและดูเหมือนว่าในเกมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะได้เห็นความพยายามในการปรับการเล่นเพื่อรองรับการมาถึงของเออร์ลิง haaland นะเชกเช่นที่เราได้เห็นกันไปว่าเอ้ยจังหวะมันยังดูแบบไม่เข้าที่เข้าทางจะจ่ายยังไงพยายามจะเล่นเร็วต่างๆนะครับนั่นคือการที่ทีมกำลังจะปรับเข้าหากันกำลังจะหาจังหวะที่มันลงตัวแต่ว่ามันยังดูติดๆกันขัดเนื่องจากมันยังจูนกันไม่ติดนั่นเองก็ต้องให้เวลาทีมแล้วก็ให้เวลา haaland ด้วยในการปรับตัวนะครับข้อที่สองเจ้าคันเซโลดูน่ากังวลนะครับเขาให้ความเห็นมาแบบนี้โดย City Extra บอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีหรอกที่จะพูดนะว่าคันเซโลดูแบบฟอร์มไม่ค่อยดีดูน่ากังวลกับเกมที่ผ่านมานะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเขาทำได้ดีมากจริงๆนะครับในฐานะแบ็กซ้ายที่โดนจับไปเล่น ทำได้ดีเกินคาดเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าแต่ฟอร์มของคันเซโลเนี่ยในเกมที่เจอลิเวอร์พูลดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในการเจอกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปแน่นอนว่าแบ็กซ้ายเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาแต่ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับเกมล่าสุดเจาคันเซโลนั้นเล่นเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่นะเขาบอกผู้เล่นหมายเลขเจ็ด คนใหม่ของทีมเราเนี่ยอย่างชาวคันเซโลดูเหมือนว่าต้องพบกับงานที่ยากในการรับมือการโจมตีของแนวรุกลิเวอร์พูลนะในเกมที่ผ่านมาที่เราแพ้ไป สามหนึ่ง นั่นเองเพื่อนๆที่เห็นยังไงเห็นด้วยหรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าใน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 เกมรุกเนี่ยเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ได้แบบพีคหรือว่าฟอร์มเปรี้ยงที่สุดนะแต่ว่าในแนวรับก็เห็นด้วยนะว่ามันก็มีจุดบอดเหมือนกันที่เรื่องการยืนตำแหน่งการ mark ตัวประกบมันยังดูหลวมๆไปสำหรับชาวคันเซโลในเกมนั้นนะ นะครับ ข้อต่อไปข้อที่สามรูเบน ดิอาสนั้นเขาบอกว่าแข็งแกร่งเฉกเช่นแวงซองกอมปานีแล้วก็อาจจะขึ้นไปอยู่เหนือระดับของกอมปานีแล้ว นะครับ ทาง City Extra บอกว่าแม้จะมีผลงานที่น่าผิดหวังแล้วก็อาจจะดูโชคร้ายในในจังหวะที่เสียจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ในเกมล่าสุดที่เขาลงเล่นเนี่ยเขาก็ควรค่ากับปลอกแขนกัปตันทีมนะครับที่เขาได้สวมมันลงไป นะครับในฐานะกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีอาร์สนั้นสั่งการพวก backline กองหลังได้ดีมากนะฮะอย่างน้อยก็เท่าที่เขาจะทำได้ในเกมนั้นนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีดูมีความมั่นใจแล้วก็เป็นสัญญาณของหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะสัญญาณของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า นะครับก็เรียกว่า comeback มาจากอาการบาดเจ็บนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีจังหวะที่โชคร้ายนั่นแหละเรื่องที่เสียจุดโทษแต่ผมว่ามองโดยรวมแล้วก็เรื่องอื่นๆก็ยังโอเคนะเรื่องโอเคเรื่องฟอร์มอาจจะยังไม่ได้แบบเรียกไปถึงจุด peak แต่ว่าเรื่องภาวะผู้นำเรื่องการสั่งการผมว่า ดีอาร์ส ก็คือยังเป็น ดีอาร์ส คนเดิม นะครับ ข้อที่สี่นะฮะเกี่ยวกับฮูเลียน อัลบาเรสนะครับปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเข้าปรับตัวกับทีมได้เหมือนแบบมือที่สวมซึบเข้าไปในถุงมือได้เลย นะครับแบบเข้ากันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ คือ City Extra เนี่ยเปิดหัวมาด้วยคำว่าว้าวเลยนะว้าวผลงานของอัลบาเรสนั้นยอดเยี่ยมมากหลังจากที่เขาลงมาจากมานั่งสำรองในช่วงครึ่งหลังนะลงมาช่วงนาทีที่เจ็ดสิบนะมีเวลาประมาณสามสิบนาทีในสนาม เอายี่สิบนาทีในสนามขออภัยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยสร้างความแตกต่างได้จริงๆนะครับตั้งแต่เขาเนี่ยลงมาในสนามแล้วก็พยายามกดดันแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องบังคับให้ backline ของลิเวอร์พูลนั้นเล่นผิดพลาดส่งบอลผิดพลาดนักเตะชาวอาร์เจนตินาเนี่ย ได้ รับรางวัลก็คือประตูที่สมควรจะได้รับในเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในการที่ เขาเนี่ยพยายามเข้าไปเล่นตามจังหวะของฟิลโฟเดนที่ยิงประตูไปนะครับแล้วก็ตามไปซ้ำเนี่ยแล้วก็ประตูมันเกิดขึ้นเขาบอกว่าเกิดจากความพยายามในการเล่นของอัลบาเรสที่สูงมากๆในการตามเข้าไปเล่นจังหวะนั้นแล้วก็สัญชาตญาณที่ดีของเขานั่นเอง ข้อที่ห้าฟิลโฟเดนนั้นคือกุญแจสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้เล่นอีกคนนึงเขาบอกว่าที่น่าประทับใจแล้วก็แบบ ไม่น่าแปลกใจกับฟอร์มการเล่นก็คือทางฟิลโฟเดนนะครับเมื่อ รวมกันกับชูเลียนอาบาเรสนะครับที่ลงไปในช่วงท้ายๆเกมช่วงครึ่งหลังแล้วเนี่ยพวกเขาได้สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงแล้วก็เพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมได้ในด้านกว้างนะครับเขาเนี่ยก็ยังครอบคลุมพื้นที่ในการลงไป cover ในตำแหน่งของกองกลางนะครับในบางครั้งบางคราวด้วยนะครับเขาเองก็ทำหน้าที่ทุกอย่างที่เขาพอจะทำได้ให้กับทีม โดย City Extra บอกว่าฟิลโฟเดน เออร์ลิง haaland และฮูเลียน อาบาเรสเนี่ยอาจจะเป็นสามประสานแดนหน้านะครับที่ลงตัวก็ได้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้นะครับเพราะว่าเวลาสามคนนี้ลงมาเล่นเนี่ยตอนที่เปลี่ยนลงมาเล่นร่วมกันดูแบบทีมมีชีวิตชีวาดูเกมมันเร็วขึ้นนะเออดูมันดูดีขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นสามประสานที่น่าจะลงตัวที่สุดแต่ว่าต้องดูต่อไปในระยะยาวนะว่าจะดีที่สุดจริงๆหรือเปล่า นะครับนี่ก็เป็น ห้า ข้อนะครับที่พบเห็นได้จากเกมที่เราพ่ายหงแดงมา สามหนึ่ง จาก City Extra นะครับพี่เห็นยังไงนะครับเห็นเหมือนกันหรือว่าเห็นต่างกันอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ทีนี้ข่าวต่อไปไปดูข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์แบ็กซ้ายของเรากันบ้างนะครับอัปเดตล่าสุดมาจากพอบูลัสจากทาง Atlantic ยู เค ซึ่งเป็น tier หนึ่งนะครับ ของทาง City เหมือนกันนะครับในตลาดรอบนี้ นะฮะก็ ลงข่าวนี้เอาไว้ใน The Atlantic เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะก็ เขาบอกว่าแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังจะมองหาตัวเลือกอื่นๆสำหรับ ผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ซิตี้ไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกนะครับหรือประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยให้กับไบรตันเพื่อแลกกับมาร์ค คูคูเรยาซิตี้เนี่ยยังสนใจนะในการเซ็นสัญญากับแบ็คคนใหม่อยู่นะครับแต่ว่า เรียกว่าไม่ ไม่ไม่ไม่สบายใจอ่ะไม่โอเคอ่ะนะครับที่จะจ่ายเงินในระดับที่ไบรตันนั้นต้องการ นะครับเพราะว่าไบรตันเหมือนต้องการ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่แอตแลนติกเนี่ยแจ้งว่าซิตี้นั้น เพิ่มข้อเสนอในดีลของคูคูเรยาเนี่ยสูงสุดคือให้เงินสูงสุดได้แค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งข้อเสนอนี้ส่งไปแล้วนะยื่นไปแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ไบรตันนั้นปัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่สิบ ล้านของแมนซิตี้ ซึ่งไบรตันอยากได้ ห้าสิบ ช่องว่างมันมีอยู่ สิบ ล้านปอนด์ นะครับดังนั้นพอบูลัสเลยบอกว่าซิตี้ก็กำลังมองหาตัวเลือกอื่นๆอยู่เพราะว่าเหมือนมันจะคุยกันไม่ลงตัวนะไอช่องว่าง สิบ ล้านปอนด์ตรงนี้นะครับโดยล่าสุดพอบูลัสนะครับก็ได้มีรายชื่อโผล่ออกมานั่นคือ แบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งอย่างราฟาเอลเกเรโรก่อนหน้านี้มี สองคนมีอเล็กซ์กริมาโดกับทางบอนาโซซาของสตุตการ์ดนะครับที่เป็นแคนดิเดตเบอร์สองนะครับที่อาจจะถ้าพลาดกูคูริยาอาจจะหันไปหาแต่ล่าสุดมีทางราฟาเอลเกเรโรนะครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปีของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ตกเป็นข่าวนะครับแล้วก็พอบูลัสนำเสนอข่าวเอง นะพอบูลัสบอกว่าตอนนี้ ซิตี้เนี่ยก็กำลังมองหาตัวเลือกใหม่นั่นแหละและตำแหน่งแบ็กซ้ายที่รายล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือทางราฟาเอลเกเรโรโดยราฟาเอลเกเรโรเนี่ยเคยถูกสเกลของแมนซิตี้นั้นติดตามมาแล้วในอดีตนะครับดูฟอร์มมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เชื่อว่านักเตะเนี่ยจะถูกปล่อยตัวนะครับถ้าหากได้ราคาที่เหมาะสมซึ่งตอนนี้ราฟาเอลเกเรโรเหลือสัญญากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แค่หนึ่งปีเท่านั้นถึงปี สองพันยี่สิบสาม ราคาใน Transfer Market เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่ง ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ล้านปอนด์นะซึ่งอาจจะถ้าขายกันจริงๆเนี่ยอาจจะโดนโก่งราคาไปกว่านี้อีกนิดนึงอาจจะประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าแมนซิตี้ก็น่าจะจ่ายได้นะครับแต่ว่าถ้าให้พูดกันถามว่าติดอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องอายุไหมยี่สิบแปดนะครับเข้าวัยพีคพอดีก็จริงแต่ว่า มองไปในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะใช้ได้เต็มที่ประมาณสัก สี่ห้า ปี นะครับก็ต้องลองดูว่าซิตี้นั้นจะจะโอเคหรือเปล่านะอยากได้คนที่อายุน้อยกว่านี้หรือเปล่าเนาะอย่างบอน่าโซซ่าอย่างอเล็กซ์กริมาโดอันนี้ก็อายุน้อยกว่าทั้งสองคนเลยก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วซิตี้จะพลาดคูคูเรย่าจริงๆแล้วหันไปหาคนอื่นหรือไม่หรือจะดันเด็กของตัวเองอย่างจอร์จวิลสันเอสแวนแล้วก็ใช้คันเซโลเป็นซ้ายไปเลย นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเสริมแหละ นะฮะสำหรับแบ็กซ้ายปิดท้ายกันที่การแสดงความยินดีหน่อยก็แล้วกันกับทัพ สิงโตที่เป็นทัพสิงโต ของฝั่งผู้หญิงนะครับก็คือทีมชาติอังกฤษผู้หญิงนะครับก็ล่าสุดนั้นคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสิ่งที่พิเศษและเชื่อมโยงกับซิตี้นะฮะเมื่อวานนี้ชนะเยอรมันในรอบชิงไป สองหนึ่ง นะที่เวมบลีย์นะครับสิ่งที่เกี่ยวกับซิตี้นะฮะมันก็คือการที่ทัพชุดนี้เนี่ยมีผู้เล่นนะครับของทีมชาติอังกฤษที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ในสังกัดของซิตี้ถึงเจ็ดคนนะฮะโอ้โหโคตรเยอะนะฮะ และคนที่ยิงประตูชัยเนี่ยนะฮะก็เป็นนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนั่นคือทางโคอี้เคลลี่นะครับนี่คนนี้นะฮะ สุดปังนะฮะปังปรังปังปี้นะครับคือผู้หญิงเนี่ยฮะเล่นบอลแต่ว่าก็ยังเขียนคิ้วนะครับ <laughs> นะเออก็ต้องสวยไว้ก่อน นะครับแต่ตอนผมดูไฮไลท์เนี่ยนะฮะแล้วคือเขายิงเข้าแล้วเขาเห็นผมเขาผมเห็นเขาจะถอดเสื้อนะโทษทีคือตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเฮ้ยผู้หญิงถอดเสื้อได้เหรอแต่อ๋อข้างในมันมี มันมีซับเสื้อซับ นะครับแต่ว่าก็คงต้องโดนใบเหลืองไปตามระเบียบนั่นแหละ นะครับเมื่อวานทีมชาติอังกฤษฝั่งผู้หญิงก็ชนะไป สองหนึ่ง แล้วก็คว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จนะขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ นักเตะฝั่งผู้หญิงของซิตี้ทุกคนเลยที่ติดทัพชุดนี้ไปนะครับถึงเจ็ดคน นะฮะเนี่ยอเล็กซ์กรีนวูด นะครับแล้วก็มีรอเรนเฮม นะฮะมีโคอี้เคลลี่ นะเดมี่สโตรก นะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมเองก็ยอมรับตามตรงผมไม่ได้คุ้นชื่อ นะครับมีอเล็กซ์กรีนวูดเอเลนไวท์โคอี้เคลลี่เอลลี่โรบักเป็นผู้รักษาประตูเคราวอลนะครับเดมี่สโตรกรอเรนเฮมผมเนี่ยคุ้นสุดก็คืออเล็กซ์กรีนวูดกับทางลอเรนเฮม นะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกัน นะครับอ่านี่แข้งหญิงได้แชมป์นะแข้งชายไปเชียร์นะครับฟิลโฟเดนนะครับไปเชียร์ด้วยนะจริงๆมีเมสันเมาส์ก็ไป นะสองคนนี้นี่สนิทกันอยู่แล้วนอกสนาม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับในท้ายที่สุดนี้นะนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผมรวบรวมที่น่าสนใจมานะครับในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปผมย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Membership นะครับก็สามารถไปสมัครกันได้แล้วนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็จะมีอีโมจิให้กดมีป้ายหลังชื่อ แล้วก็มีการสิทธิพิเศษอีก สอง ข้อในการพูดถึงสมาชิกในการพิมพ์ในช่องแชทสดอะไรประมาณนี้ ผมก็ขอฝาก Membership Supporter ของช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องก็สามารถไปกดกันได้สมัครกันได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ แล้วก็คืนนี้นะครับอย่าลืมนะฮะสามทุ่มเรามีนัดกันนะครับกับ Club Blue Moon อี พี แรกคืนนี้จะพูดคุยถึงเกมที่ผ่านมานั่นแหละกับลิเวอร์พูลนะครับมาฟังทัศนคติมาฟังความคิดเห็นต่างๆจากอินฟลูเอนเซอร์แมนซิทั้ง สี่ ท่านนะครับผมพี่ชุพี่เดียแล้วก็พี่ไอซ์นะครับ ก็ผมเห็นคอมเมนต์นะครับหลายๆคนชื่นชอบคอนเทนต์นี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับ Club Blue Moon อี พี แรกคืนนี้ สามทุ่มนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันหมดเวลาแล้วสำหรับในการรายงานของผมนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ำคืนนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย